ช่วง Food Style by Orchid สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตรา Orchid
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมโก้วีมิกซ์ครับผมตอนนี้นะครับผลงานผมก็ไปจังหวัดต่างๆกับคอนเสิร์ตช่องสามสัญจรนะครับก็พบผมได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยครับสำหรับไลฟ์สไตล์ของผมวันหยุดสบายๆอย่างนี้นะครับก็จะเล่นกีฬาแล้วก็ชอบทำอาหาร ผมเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลนะครับอาหารผมก็ต้องเกี่ยวกับฟุตบอลนิดนึงสำหรับเมนูของผมวันนี้คือ chicken ball ครับจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับผมสำหรับเมนู chicken ball นะครับขั้นตอนแรกนะครับเรานำเนยชนิดเค็มซึ่งเป็นเนยสดคุณภาพดีมาละลายในหม้อคนให้เนยละลายครับหลังจากนั้นนำหอมใหญ่ลงไปผัดจนมีกลิ่นหอมแล้วเราก็นำมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ต่อไปเรามาเตรียมเนื้อไก่บดกันครับใส่แป้งตามด้วยน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะแล้วเกลืออีกนิดหน่อยและปรุงรสด้วยซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไข่ไก่ต้มสุกบดละเอียดลงไปแล้วเราก็นำเนยเค็มที่เราผัดกับหอมใหญ่นะครับใส่รวมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับเรานำนมข้นจืดครับใส่ลงไปในส่วนผสมของเราครับ ส่วนผสมทุกอย่างนะครับเราคลุกเคล้าจนเข้ากันได้ที่แล้วเราทีนี้เราก็มาปั้นเนื้อไก่กันเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาชุบกับแป้งแล้วก็ชุบไข่ไก่ ชุบเกล็ดขนมปัง แล้วก็ทอดได้เลยครับผม ไก่ chicken ball ที่เราทอดก็เริ่มเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นใส่จานได้เลยครับ นี่นะครับคือหน้าตาของ chicken ball ของผมครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ อร่อยมากครับส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวเข้ากันโดยเฉพาะความหอมที่ได้มาจากเนยนะครับเราใส่นมข้นจืดเข้าไปนะครับทำให้เนื้อไก่นุ่มขึ้นด้วยครับเมนูนี้ผมว่าทำทานได้ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ผมโกบิมิต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ช่วงร้อยแปดเมนูวันนี้นะคะวุ้นได้ข่าวมาว่าโบเนี่ยเขาอยากกินเนื้อมากๆเลยโดยเฉพาะสเต็กเนื้อนะคะ วันนี้วุ้นเลยเสียสละค่ะให้โบนะคะ พาคุณผู้ชมไปชิมกันเลยกับช่วงนี้ร้อยแปดเมนูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงร้อยแปดเมนูวันนี้นะคะโบขอทำหน้าที่แทนวุ้นเส้นค่ะ เพื่อจะพาคุณผู้ชมมาลิ้มรสอาหารมื้ออร่อยนะคะ เป็นสเต็กชิ้นโตๆย่างร้อนๆค่ะ steak lover แบบโบไม่พลาดแน่นอนนะคะ แต่ว่าร้านนี้ค่ะเขามีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานที่สำคัญค่ะ ราคาไม่สูงด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ ซานตาเฟ่ สเต็กเฮาส์ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ตามโบมาเลย
ช่วงร้อยแปดเมนู สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า หนึ่งเดียวของไทยจากไร่สู่ครัวคุณ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้โบอยู่กับคุณเหม่งนะคะ คุณเหม่งเป็น Managing Director ของที่นี่สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณโบครับ
อ่าวันนี้ได้มาซานตาเฟ่ต้องเรียกว่าสาขาใหม่
ครับ
ถูกไหมคะและทำไมโบเห็นสังเกตว่าจะมีรถไฟทุกสาขาเลยค่ะ
อ๋อในลักษณะของตัวซานตาเฟ่เนี่ย
อืม
เป็นแบรนด์ที่เราทำในสูตรของอเมริกัน
ค่ะ
ชื่อเขาเนี่ยเป็นชื่อเมือง เป็นเมืองหลวงของนิวเม็กซิโก
อืม อ๋อ
ซึ่งโลโก้ของนิวเม็กซิโกก็คือรถไฟ
ปกติซานตาเฟ่ไม่ชื่นชื่อเรื่องสเต็กอยู่แล้วแต่ได้ข่าวว่าตอนนี้มีแคมเปญ
ครับผม ครับวันนี้พิเศษจริงๆก็คือว่าเรานำเนื้อ
เป็นแคมเปญยังไงคะ ค่ะ
จากนิวซีแลนด์จะเป็น
ค่ะ
Big Taste of New Zealand ตัวนี้จะเป็นซุปเอ่อเราใส่ชีสเป็นชีสนิวซีแลนด์คือลักษณะมันจะยืดยืดมีชีสสมมติว่าทั้งคุณผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กๆน่าจะรักเมนูนี้
ค่ะ อ๋อโอเค โอ้โหอืมชีสหอมมาก
ตัวนี้นะครับเกือบเป็นพระเอกได้เลยเพราะว่าเป็นเนื้อแกะรสชาติค่อนข้างจะถูกปากคนไทย
ค่ะ เขาบอกว่าไม่มีกลิ่นสาบของแกะนะคะแต่จริงๆถ้าทานแกะต้องมีกลิ่นนิดๆใช่ไหมไม่เรา
ครับอันนี้ก็มีกลิ่นนิดๆครับคนไทยน่าจะชอบ
อืมกำลังดีค่ะส่วนนี้คือลิปอาย
ครับเป็นนำเข้าจากนิวซีแลนด์โดยตรงย่างตามสไตล์ของเราคือแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่า
ค่ะ ค่ะ
medium หรือ well done แล้วก็ด้วยซอสของโรซ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เราใส่ทำเป็นซอสพริกไทยดำ
อืม
นะครับ
เนื้ออร่อยอยู่แล้วเข้ากับซอสพริกไทยดำมากเลย
ตัวนี้สปาเกตตี้สไตล์ก็อยู่ที่ว่าวิธีการผัดแห้งคล้ายๆเผ็ดหน่อยในสไตล์ของอิตาเลียน
อืม อร่อยเมนูนี้ของโปรดโบเลยค่ะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีสผักขมอร่อย
ครับคุณโบอย่าเพิ่งอิ่มนะครับ
อืม ค่ะ
ยังมีของหวานจากนิวซีแลนด์นะครับ
อุ้ยชอบของหวานมากเลยค่ะ
โอ้ต้องชอบแน่นอน ขอเชิญเลยครับ
เมนูนี้เรียกว่าอะไร
banana choc cake ก็คือ
และเป็นนิวซีแลนด์ยังไงคะพี่เหม่ง
อ๋ออันนี้นำเข้าจากนิวซีแลนด์เป็นไงครับ
อืมทุกเมนูเป็นนิวซีแลนด์มากๆโบรู้สึกเหมือนได้อยู่นิวซีแลนด์มา
ครับ
แคมเปญนิวซีแลนด์เนี่ยจะ
จะมีจนถึงเดือนสิบเท่านั้นเองนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้แล้วก็เดือนเก้าเดือนสิบ
ถึงเมื่อไหร่คะ ตั้งแต่ถึงตุลาคมถูกไหมคะ
ตุลาคมใช่ครับ
ฉะนั้นต้องรีบนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะมาลิ้มรสมื้ออร่อยแบบนี้ค่ะซานตาเฟ่ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
ปัจจุบันซานตาเฟ่มีอยู่สี่สิบสาขา
ใกล้บ้านสะดวกตรงไหนก็ไปได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเหม่งมากเลยค่ะที่มาแนะนำเมนูให้กับโบนะคะทางรายการมี gift set จากโรซ่าคุณค่าธรรมชาติมาฝากให้ด้วย เห็นโบชิมสเต็กนิวซีแลนด์อร่อยๆแบบนี้ แล้ววุ้นล่ะคะจะไปสาขาไหนหรือว่าให้โบเอาไปฝากด้วยคะ
โอเคได้เลยค่ะโบ ถ้าวุ้นอยู่ใกล้ ๆ ที่ไหนนะคะ เดี๋ยววุ้นจะโทรบอกโบให้ไปเลี้ยงเลยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะ และถ้าอยากติดต่อสื่อสารกันนะคะ ส่งมาได้ที่นี่เลยค่ะ ร้อยแปด living at gmail dot com ค่ะ วันนี้วุ้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ